ไหนเนี่ย ดึงดาวเนี่ย
อันเนี้ยจอดตั้งแต่
ไม่
2 ทุ่ม
มันเตะเกยขึ้นไปนู่นเลยนี่หว่า
เกยกองดินเลยคันนู้นอ่ะ
เขาจะไปโรงพยาบาลเอาไว้มาเลย
ขับไปเลยไปโรงพยาบาล
โอ้แล้วนู้นไปลมไปคุกพวกฝุ่นอย่างนั้นน่ะ
ก็เลยข้างซ้ายรถตรงมาเขาก็มาจอด
แสงสว่างพอไหมตรงที่เขานอนหมดสติ
นี่ไงมันยืนอยู่นี่
ไม่ได้หมดสติ
เขาเป็นยังไงตอนเนี้ย
นี่ไงยืน มีตัวยิงไข่เปล่าวะ
ลุงตัวไหนมา
กาวป่ายาง
กระโชกกระโชก
ยิงไม่เอาตัวยิงไข่ อันเนี้ยโรงพักอันนี้รถออก เอาเลือกเอา ลุก จะไปนอนโรงพักหรือจะไปนอนศาลา เอาไง ไปนอนศาลาไหม เฮ้ยอย่ากินหน้ากูเด้อ ไปนอนศา
โอ้โห
นั่งลงนั่งลง
กระป๋องกาวโยนทิ้งไปเลยกระป๋องกาวไม่ต้องดมแล้ว ถ้าพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
จับนั่งลงกันเลยเชน
จบเผา นอนลงไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว